ผมอยากจะกราบเรียนนะไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับ ความสำเร็จในอดีตไม่ใช่หมายถึงความสำเร็จในปัจจุบัน อย่าไปคิดนะที่ผ่านมา อุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งนะอุ๊งอิ๊งออกมาให้สัมภาษณ์ จะเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่ วันๆเนี่ยประเทศไทยก็คุยกันเรื่องพวกนี้ นะครับเนี่ยอุ๊งอิ๊งมาแล้วทักษิณบอกว่าแลนสไลด์แลนสไลด์ก็หมายถึงแผ่นดินถล่มนะมันจะเป็นเรื่องจริงไหม ผมอยากจะกราบเรียนนะไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับ ความสำเร็จในอดีตไม่ใช่หมายถึงความสำเร็จในปัจจุบัน อย่าไปคิดนะที่ผ่านมาสมัยทักษิณสมัยยิ่งลักษณ์แลนสไลด์ นะพอมาอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกหรือมาเสนอตัวเป็นนายกหรืออะไรต่างๆ สมมตินะเป็นเรื่องสมมตินะอย่าไปคิดว่ามันจะแลนสไลด์โลกมันเปลี่ยนไปเยอะ นะครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะวิธีคิดวิธีการมองคนคนไทยไม่เหมือนนะสมัยก่อนเนี่ยครับนะ พรรคบางพรรคเนี่ยเอาเสาไฟฟ้าลงยังได้ในทางภาคใต้ นะพรรคการเมืองแห่งหนึ่งเอาเสาไฟฟ้าลงสมัครแถวภาคใต้ยังไงไงก็ต้องคนต้องเลือกเอาเสาไฟฟ้าลงยังเลือกเลยอันนี้เป็นคำเปรียบเลย ตอนนี้พรรคการเมืองพรรคนี้นะครับ ลองเอาเสาไฟฟ้าลงภาคใต้จะมีคนเลือกไหม นะ สมัยนี้มันไม่เหมือนกับเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะก็อยากจะฝากนะ ไม่ใช่ว่าอย่างพรรคเพื่อไทยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนหัวหน้าพรรคเอาหมอชลน่านมาเป็น เปลี่ยนอะไรโฆษกนะ แล้วก็เอาอุ๊งอิ๊งออกมา49วันจะเหมือน ยิ่งลักษณ์ แผ่นดินถล่ม อะไรทลายอะไรต่างๆแลนสไลด์ นะแผ่นดินถล่มทลายชนะแบบถล่มทลาย นะครับ นะไม่เสมอไปนะผมอยากจะฝากนะ โลกมันเปลี่ยนการรับรู้ข้อมูลข่าวสารมันเปลี่ยน นะเมื่อปี57นะหรือก่อนปี57ก่อนยึดอำนาจเนี่ย นะ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของคนไทยมันไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยคนเล่น Facebook เกือบทั้งประเทศจบป .4 จบป .3 เล่น Facebook หมดคนเล่น Facebook จำนวนมากเข้าถึงข้อมูลเขาสามารถจะไปดู ไปดูลุงตู่ นะไปดูท็อปนิวไปดูไว้ ไปดูที่นั่นที่นี่ดูรายการเยอะแยะไปดูเนชั่นไปดูไทย PBS ดูเดชาดูใครตะใครต่างๆแล้วเขาตัดสินเขาเอง ว่าเขาจะเลือกใครนะฮะแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยหรือ คนแก่เหมือนกันที่ติดตามรายการทางโซเชียลมีเดียมีการเข้าถึงข้อมูลเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพื่อไทยเปลี่ยนเอาลูกสาวคนเล็กอุ๊งอิ๊งมาปุ๊บเนี่ยแล้วจะ แลนสไลด์นะผมว่าไม่เสมอไป สมัยนี้ยังมีก้าวไกล นะก้าวไกลนี่เป็นขวัญใจโซเชียลเลยนะอันนี้เป็นเรื่องจริง นะพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะแนนนิยมดี นะครับนะก้าวไกลนี่มีคนนิยมมากโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยนะเขาผลงานเขาอะไรต่างๆมันค่อนข้างชัด นะการตอบสนองการอะไรต่างๆเนี่ย มันไปเป็นไปแนวที่แบบของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องมาชนกับก้าวไกลมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่คนที่ยังชอบเพื่อไทยอยู่ก็คือทางคนอีสานกับคนเหนือแต่ก็ไม่เสมอไป นะอย่าลืมนะครับเรื่อง Facebook เนี่ยนะสำคัญนะจะทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยอยากจะแลนสไลด์เนี่ยต้องทำการบ้านมาก นะต้องลงพื้นที่ต้องช่วยเหลือประชาชนจริงๆต้องมีข้อเสนอแนะรัฐบาล นะครับถ้าเกิดว่าตำหนิตีเตียนรัฐบาลอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ ประชาชนต้องการว่าถ้าสมมติเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะทำอะไร นะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะตำหนิติเตียนประยุทธ์อย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้จะต้องเพิ่มไปว่า ราคาน้ำมันจะต้องแก้ยังไง โควิด -19 จะต้องแก้ยังไงต้องแสดงวิสัยทัศน์ นะแต่ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดตัวเสร็จมี อุ๊งอิ๊งหมดมีประธานด้านนวัตกรรมการมีส่วนร่วมต้องมีนวัตกรรมเสนอแนะว่าประเทศชาติจะเดินข้างหน้าอย่างไร คนไม่มีจะกินเพื่อไทยทำไงช่วยบอกด้วย นะชี้ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกการเมืองแบบสร้างสรรค์ นะครับอันนี้ผมเล่าเรื่องการเมืองแบบกลางๆสบายๆนะส่วนพลังประชารัฐเขาตอนนี้เขาก็เดินเกมเขามี ผู้กองมนัส ซึ่งก็เป็นคนที่มีบารมีมากในวงการการเมืองนะครับเขาก็คือคนของพ่อเพื่อไทยเก่าเขาก็รู้วิธีคิดเพื่อไทยพอเขามาอยู่พลังประชารัฐ เขาก็ต่อยอดเลย นะสิ่งที่เพื่อไทยไม่มีคือไม่มีอำนาจรัฐ พลังประชารัฐมีอำนาจรัฐสามารถเอางบประมาณไปช่วยเหลือประชาชนสร้างผลงานได้แต่เพื่อไทยไม่มีเลย อันนี้คือความแตกต่าง ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นยังไงแต่ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับหาข้อมูลให้เยอะ ก่อนที่เราจะกาเลือกสสคนไหนหรือพรรคการเมืองไหนเอาพรรคการเมืองที่เห็นหัวประชาชน เอาพรรคการเมืองที่เห็นหัวประชาชน นะครับไม่ใช่หาเสียงอย่างหนึ่งพอได้รับเลือกตั้ง นะทำอีกอย่างตรงกันข้ามกับเราเราอย่าไปเลือกฝากไว้แค่นี้ เห็นหัวประชาชน รักษาคำมั่นสัญญา นะครับที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน นะถ้าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชนหาเสียงอย่างถึงเวลาทำตรงกันข้ามคนพวกนี้ ต้องสั่งสอนพวกมันไม่ว่าใคร นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เลือกใครก็ตามใจท่านไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ เพื่อไทย นะครับแล้วก็อะไรก้าวไกล ภูมิใจไทยพรรคใหญ่ๆเหล่านี้ ท่านจะเลือกใครก็แล้วแต่ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยนะก็แล้วแต่ชะตากรรมซึ่งโอกาสได้รับเลือกตั้งก็บอกตรงว่าน้อยมาก น้อย พรรคเล็กพรรคน้อยโอกาสได้รับเลือกตั้งน้อยถ้ารัฐธรรมนูญแก้ไขใหม่เรียบร้อยแล้วบัตร2ใบนะ มันโอกาสน้อยแต่ก็มีโอกาส นะครับโอกาสน้อยมาก นะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆนะครับพี่น้อง มันน้อยมาก นะยาก นะครับนะพรรคเล็กๆยากมากเหนื่อยเปล่าพูดง่ายเงินก็ไม่มี เงินก็ไม่มีอำนาจก็ไม่มีงบประมาณก็ไม่มีไม่รู้จะไปเอาอะไรไปแจก เอาอะไรไปแจกเอาเงินที่ไหนไปซื้อของไปแจกน้ำท่วม นะถ้าอยู่พลังประชารัฐเขาก็มีเนี่ยงบประมาณแผ่นดิน นะเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกเขาก็มีงบประมาณก็ไปแจกนะพรรคฝ่ายรัฐบาลก็ใส่ชื่อตัวเอง นะถุงอะไรยังชีพก็ใส่ชื่อตัวเอง นะสะพานก็ใส่ชื่อตัวเองจะลงเรือป้ายเป้ยชื่อตัวเองหมดเงินใครเงินภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเนี่ยการแข่งขันมันเท่าเทียมกันหรือไม่ก็ลองคิดดู ไปไหนมาไหนก็ไปไงน้ำมันก็ฟรีรถก็ฟรี ผู้ว่าก็มาดูแลนายอำเภอตำรวจทุกคนต้องคอยมาดูแลโบกรถ นะกินก็ฟรีอยู่ก็ฟรีคือมันต่างกันนะการแข่งขันเป็นธรรมไหมล่ะพี่น้องผมตั้งเครื่องหมายคำถาม นะครับเพราะฉะนั้นจะไปแข่งขันก็ได้ไหมแล้วพรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็บอกตรงก็ลำบาก นะครับลำบากนะครับ นี่มีคนส่งดาวมาให้แล้ว300ดวงทาง Facebook ก็ขอบคุณมากนะครับผมสบายๆนะครับนะรายการนี้เป็นรายการตรงไปตรงมาถ้าผมพูดอะไรไม่จริงช่วยบอกเลย นะครับนะ ก็ดูกันต่อไปครับ นะไอ้พรรคไหนที่มันชอบซื้อตัวสสเนี่ยก็อย่าไปเลือก นะพอไปซื้อตัวสสฝ่ายค้านมาอยู่กับเราเนี้ยเราควรจะเลือกไหมพี่น้อง นะครับเพราะว่าสสเนี่ยมันไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลา นะมันไม่ใช่ผักไม่ปลาสามารถประมูลซื้อได้ อะไรต่างๆเหล่านี้ พรรคไหนก็แล้วแต่ผมไม่เอ่ยชื่อ ถ้าซื้อตัวสสนะครับพี่น้องคิดว่าเราควรจะเลือกไหมสมัยหน้า ไอ้สสพวกนี้อยู่ฝ่ายค้านวันดีคืนดีนะถูกซื้อตัวไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลอย่างเงี้ย แล้วพรรคที่ซื้อตัวสสเราจะเลือกไหมพี่น้องคิดดูแต่ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหนแล้วก็สสคนไหนนะพี่น้องคิดดูว่าคนแบบนี้มีอุดมการณ์หรือไม่อย่างไร
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ